วิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันพุธที่ 15 ตุลาคมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เวลา 7:16 นาทีเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นวิเคราะห์วันนี้ใน Time Frame Day Time Frame Day แท่งเมื่อวานนี้นะครับ เป็นแท่งปิดกลาง ซึ่งราคาขึ้นไปทำสูงสุดที่ 4179 และลงมาปิดที่บริเวณ 4142 นะครับ ก็เลยทำให้แท่งเทียนใน Time Frame Day เป็นการปิดกลางนะครับ ซึ่งหมายความว่าการปิดกลางเนี่ยคือเมื่อวานนี้ขึ้นไปทำราคาสูงสุดหรือ all time high นะครับ แล้วก็ได้มีแรงขายตีกลับลงมานะครับทำให้แท่ง day เมื่อวานนี้เป็นการปิดกลาง แต่ว่าเปิดตลาดเช้ามาวันนี้นะครับ ก็ยังคงมีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ ตอนเวลา 7:17 นาทีราคาขึ้นไปตอนนี้ 4168 ก็มีความพยายามที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านตรงราคาสูงสุดของเมื่อวานนี้ที่ราคา 4179 นะครับ ใน Time Frame Day นะครับ เราจะสังเกตแท่งนี้จะเป็นแท่ง imbalance นะครับ จะมีแท่งที่มีเนื้อเทียนค่อนข้างเยอะ ดังนั้นตรงบริเวณปลายไส้นะครับ หรือราคาต่ำสุดของเมื่อวานนี้นะครับ ตรง 4090 เนี่ย ก็จะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าจะเป็นต้นกรอบของ imbalance นะครับ เดี๋ยวเราไปดู Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ เส้นแนวรับแนวต้านที่ได้สร้างเอาไว้นะครับ เส้นแนวต้านนะครับจะมี 2 แนวด้วยกันก็คือจะมีตรงบริเวณเนื้อราคา 4168 แล้วตรงไส้นะครับ ซึ่งเป็นราคาสูงสุดเมื่อวานนี้ราคา 4179 ตรงบริเวณนี้เราจะให้เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาก็ขึ้นมาทดสอบแนวต้านตรงบริเวณเนื้อเทียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่วันนี้จะสามารถเบรก4179 ขึ้นไปได้หรือเปล่า ถ้าเบรกขึ้นไปได้นะครับ ก็มีแนวโน้มว่าราคาอาจจะขึ้นไปทดสอบแนวประมาณ 4,200 ถึงประมาณ 4,220 นะครับ ทีนี้มาดูแนวรับครับ แนวรับสำคัญที่เป็นกรอบกว้างก่อนนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณราคา 4111 ไปจนถึง 4097 นะครับ และจะมี demand zone นะครับ เมื่อวานนี้ราคาเกือบลงมาถึง demand zone นะครับ ก็ หลังจากที่ลงมาแล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ ตรงบริเวณ demand zone ก็จะเป็นโซนที่ เป็นแนวรับสำคัญอีกแนวหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้แนวรับจะมีทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ 4111 4097 demand zone นะครับ ซึ่ง demand zone เนี่ยจะอยู่ตรง 4086 ถึงประมาณ 4070 แล้วแนวรับสำคัญจะอยู่ที่ 4058 นะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะให้กรอบการเล่นแบบนี้นะครับ ก็คือวันนี้ราคาจะอยู่ตรงกรอบด้านบนนะครับ ผมจะตีเส้นให้แบบนี้ กรอบราคาจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูกรอบนี้ก็จะ วิเคราะห์ง่ายขึ้นมานิดนึงนะครับอ่ะทีนี้ ตอนนี้เราแค่รอดูว่าราคาจะสามารถเบรกแนวต้านขึ้นไปได้ไหม ถ้าไม่สามารถเบรกแนวต้านขึ้นไปได้ ราคาอาจจะตีกลับลงมาก่อนนะครับ ทีนี้เทรนด์เป็นเทรนด์ขาขึ้น เราคงมองหน้า buy ไปก่อนนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าราคาติดแนวต้านสำคัญแล้ว ถ้าขึ้นไม่ได้อาจจะมีการย่อแรง ทีนี้จุดที่เขาจะย่อลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้ time frame 1 ชั่วโมง เพื่อดูรายละเอียดที่ เยอะขึ้นนะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมง จุดนี้คือจุด high แล้วก็มีแรงขายใช่ไหมครับอ่ะดังนั้นเราก็มองแล้วว่าตรงนี้คือแนวต้าน ตรงนี้คือแนวรับ ซึ่งเมื่อวานนี้ราคาลงมาปุ๊บก็มีแรงซื้อสวนกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการ เบรกตรงจุดนี้นะครับขึ้นไปแล้วเรียบร้อย ดังนั้นตรงบริเวณนี้ครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นแนวรับย่อย ทุกคนครับคือแนวรับย่อยนะไม่ใช่แนวรับสำคัญนะครับ ตรงบริเวณนี้คือแนวรับย่อย แนวรับย่อยจะอยู่ตรงราคาประมาณ 4138 นะครับ ประมาณ 4138 ทีนี้จุดที่น่าสนใจก็คือ ถ้าราคาไม่สามารถทะลุแนวต้านขึ้นไปได้ ราคาอาจจะมีการย่อ ทีนี้การย่อนะครับ ถ้าราคาจะขึ้นต่อจริงๆเนี่ย ผมมองว่าไม่ควรจะย่อต่ำกว่า 4111 ถึงประมาณ 4097 ลักษณะการย่อจะต้องย่อแบบนี้นะครับ จะต้องย่อลงมาแบบนี้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุด swing low นะครับ จุด swing low ที่มีความสำคัญก็คือตรงบริเวณ4111 นะครับ ที่เราตีเป็นเส้นแนวรับเอาไว้ ดังนั้นถ้าเกิดราคาย่อมาถึงตรงนี้ และมีการเด้งกลับตรงนี้จะถือว่าค่อนข้างสวยงามนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาย่อลึกนะครับ ราคาย่อลึกแบบนี้ก็ยังสามารถมอง buy ได้อยู่นะครับ ดังนั้นแผนการเทรดวันนี้นะครับ ถ้าราคาย่อลงมาใกล้ๆกับ 4111 นะครับ เราอาจจะเข้า1ออเดอร์นะครับ และถ้าเกิดย่อลงมาถึงประมาณ 4097 ก็สามารถเข้าได้เพิ่มอีก1ออเดอร์ ระยะการเก็บ TP นะครับ ก็คืออาจจะมาเก็บแถวๆแนวรับย่อยนะครับ ถ้าเขาทะลุแนวรับย่อยตรงนี้ลงมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแนวต้านย่อยนะครับ ดังนั้นถ้าลงมาถึง 4111 นะครับ เราอาจจะมาเก็บ TP สักประมาณ ไม่เกิน 4135 4136 ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นแผนการเทรดวันนี้คือเรามองย่อแล้วก็ buy นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเขาย่อเราต้องรอดูว่าเขาไม่ควรย่อต่ำกว่า demand zone ตรงนี้ ถ้าเกิดย่อหลุด demand zone เนี่ยเราอาจจะยอมแพ้นะครับ แล้วก็หาจังหวะในการเข้า buy ใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดใน time frame 1ชั่วโมง หลุดแนวรับตรงนี้ลงมาจะกลายเป็นเสียโครงสร้างของเทรนขาขึ้น อาจจะมีการย่อลึกนะครับ และอีกแผนหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าราคาไม่ย่อวันนี้ราคาอาจจะมีการ เขาเรียกว่าเบรกแนวต้านขึ้นไปเลย แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตามเทคนิคเลยคือ ถ้าทะลุแนวต้านขึ้นมาได้ ต้องรอดูว่ามีแรงนะครับ และแท่งเทียนเนี่ยเป็นแท่งที่มีโมเมนตัมหรือมี volume เข้ามาเยอะหรือเปล่า ถ้าเป็นแท่งที่มีโมเมนตัมหรือมี volume เข้ามาเยอะจะสังเกตได้ง่ายๆเลยแท่งเทียนจะมีเนื้อเยอะเป็นแท่ง strong move นะครับ เราก็แค่รอให้เขารอลงมา retest แนวรับนะครับ ถ้าเกิดเขา retest แล้วสามารถ ยืนได้เหนือ 4170 นะครับ อันนี้เราอาจจะหาจังหวะในการ follow buy แล้วก็ไปเก็บ TP นะครับ ใกล้ๆกับประมาณ 4,200 นะครับ แผนการเทรดวันนี้รอย่อแล้ว buy นะครับ แล้วก็อีกแผนหนึ่งก็คือรอให้ break แนวต้าน แล้วก็รอให้มั่นใจว่าเขาสามารถยืนเหนือ 4179 ได้แล้วค่อย buy นะครับ ลองใช้บทวิเคราะห์นี้ควบคู่กับการตัดสินใจในการเข้าออเดอร์นะครับ การเทรดมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ